สวัสดีครับผมร้าน Ap Auto Air Service ครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ สอง เก้า ครับ วันนี้เรามาส่งงานสำหรับรถ Toyota Alphard นะครับ ก่อนส่งงานทุกครั้งนะครับ เราจะต้องจำเป็นจะต้องลบโค้ดนะครับที่ผิดปกตินะครับ นะครับคันนี้นะครับก็นะครับเดี๋ยวเราจะเคลียร์โค้ดเลยนะครับ คันนี้เข้ามานะครับ <coughs> ตรวจเช็คระบบแอร์นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็อุณหภูมิอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง องศานะครับ นะครับ เราแก้ไขพัดลมนะครับ พัดลมฝั่งนี้ครับ ฝั่งซ้ายนะครับ นี่ครับ ฝั่งฝั่งของแอร์นะครับพัดลมผิดปกตินะครับทำให้ เวลาเราจอดรถนะครับ เวลาเราจอดรถแอร์จะทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับเพราะว่าเนื่องจากไม่มีระบบ ระบายความร้อนระบายแผงหน้านะครับ นี่ครับสำหรับ Toyota Alphard นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ เช็คระบบแอร์นี่นะครับก็อุณหภูมิ เนี่ยครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับอุณหภูมิก็อยู่ประมาณเจ็ดองศานะครับสำหรับ Toyota Alphard นะครับท่านใดมีปัญหาเรื่องระบบแอร์นะครับ เชิญได้นะครับผมสำหรับร้าน Ap Auto Air Service ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ สอง เก้า ครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ